เข้าไปนี่ให้อยู่
ต่อเลยครับต่อเลยครับ ฝันดีครับ
โอ้โห
โอ้ยยิงแม่นเหรอวะ
โอ้โหอีกนิดเดียวพี่
ฝันดีครับ
นี่ฝันดีครับน้องโอ้โหเชี่ยแม่นจังวะ
ดีครับน้อง
เอาต่อไปอีก
เออยิงแข็งเลย
ต่อไปอีก ต่อไปอีกอีกนัดเดียวตายพี่นี่เป็นไงของแท้ไหม
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยออกไม่ได้อีกนิดเดียวเอง
ไม่โดนสักทีเลย
พี่โจเอ้ยไม่ใช่ อีกฝันดีครับน้องนี่เป็นไงฝันดีครับน้องเห็นยังเห็นยัง
วิ่งดีครับน้อง
หายหาย
ฮ่าฮ่า
หายไปดิ
สลับหรือเปล่า
สลับไปน้องเดี๋ยวไม่ได้เนี่ย
โอเค
โอ้โหลมไหมเนี่ยไม่ดีตรงไหนบอกได้พี่ Elsu บอกแล้วกันถ้าไม่ดียังไงเล่นเปิดยังไง
เดี๋ยวให้ไอ้เฮียนี่เม็ดหนึ่งก่อนแล้วกัน
พาฟาร์มดิโอเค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  ไม่บอกแต่ตอนแรกเนาะไม่รู้หรอก
ขอหนึ่งหมัด
มาตรฐานดู
เออมันเนี่ย
อะไร
แล้วมาแล้วแดงโดนแล้วแดงโดนแล้ว
เออเอาลาเวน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 
เอาไปแล้ว
เอาตัวหลังก็ได้เอาตัวหลังก็ได้อื้อ
โอ้โห
เห็นว่าถ้าผมอยู่เมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะ
เออ
โอ้โหมึงนี่ตามกูเองเนาะ
แต่เขาบอกให้มาฟาร์มช่วยผมก็เลย
ไปไม่ถึงว่ะโดนนาตยาดากอน
ต้องมาตาม เฮ้ยฝันดีครับน้อง
ลาก่อนนะน้อง
ฝันดีครับน้อง
เดี๋ยว นอนคุยกับรากมะม่วงไป
ไปเฝ้าไปยินชั่วคราว
ไปโอเคแล้วนะเพื่อนจัดไปเอานี่เอานาตยา
ไป
หนึ่งนัด เกือบได้
บอกแล้วพี่เขาน่า
ลาดไม่ได้เวลา
จะมีทีเด็ดอยู่
เดี๋ยวบอก
ทำดีอยู่เดี๋ยวลาดเขา วิผมไม่น่ากลับเลยโยไปฆ่าทาร่าอีกรอบหนึ่งนะ โอ้ยตานี้ใครหยุดบัตเตอร์ไฟวะเนี่ยไม่มีใครหยุดเลยซีซีไม่มีอ่ะ บัตเตอร์ไฟไหลยับเอาเลยเอาเลย
โอ้โหแต่ว่าตายว่ะ
มาดิมาดิ
ไม่เป็นไรแต่ว่าผมทำให้อยู่นะทำเข้าไปนี่ให้อยู่
ต่อเลยครับต่อเลยครับ ฝันดีครับ
โอ้โห
โอ้ยยิงแม่นเหรอวะ
แม่นแต่ว่าเลยนะพี่แม่นแท้แม่นแท้
ฝันดี
เออ
เยอะ
ว่าเดียวเหรอรู้เรื่อง
มีคนจะตายนะฮะ
ใช่มีคนจะตาย
อืม
ไม่ตายว่ะมันเลือดเยอะไป นาตยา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 
เรียนเรียกพี่โจนะ
เดี๋ยวลาเบน
หนึ่งนัด
หนึ่งดอก ยิงแม่งเลยแล้ว
โอ้อีกนิดเดียวพี่ปุ้งนี่ฝันดีครับน้องโอ้โหเชี่ยแม่น
ฝันดีครับ
น้อง
จังวะ
ไปก็เหรอ
เอาดิ ทาร่านะเมื่อกี้
ว้า
เอาต่อไปอีก
เออยิง
ต่อไปอีก
แข็งไง
ต่อไปอีกอีกนัดเดียวตายพี่นี่เป็นไงของแท้ไหมเฮ้ย
โอ้โห
ของแท้ไหม
เฮ้ยลาได้ยาก
แม่นจัด
ของแท้เวลา
เฮ้ย
นี่มันมือปืนโลกพระจันทร์นี่วะ
ธรรมดานะฮะ
แสนเซิร์ฟ2อ่ะเอ้ยแสนเซิร์ฟ2แสนเซิร์ฟ1แสนเซิร์ฟมาดู stream เลยถ้าเดี๋ยวผมเอาลง TikTok ให้TikTok ผมเปิดการมองเห็นดีอยู่เดี๋ยวแป๊บเดียวแสนวิว
นี่ใส่สโคปแปดไว้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยจ้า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 ดิ
ได้อยู่ได้อยู่สบายสบาย
เอาดิเอาดิ เอา
นี่ไปดิ
หนึ่งดอก
ดิเอาดิเอาเหรอ เอาเดี๋ยวมาหลอดเอาเหรอมาดิตีเลยตีเลยแล้วให้
กลับก่อนละกันกลับก่อนละกัน
น่าจะคลิปผมกลับได้อยู่ผมกลับได้อยู่ผมกลับได้
เฮ้ยสวยได้มาหรอก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นกระสุนของลาเวนป่ะ
เห็น
เชื่อ มันตีโคตรไกลมา โดนนี่ก็ฮาดีนะฮะไอ้ทาร่านี่แม่งของไม่มีก็ยังห้าว
เฮ้ยพี่บัสคุย
ออกของยังไม่เป็นเลย
พี่ผมอยู่ด้วยปะหรือว่าใช้ผมไปเดินประกบกับ
เนี่ย
บัตให้มันไปทำให้บัต
ผมได้หมดอ่ะ ผมอยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว
แบบ ไม่อะผม
ไอ้ทาร่า
หมวกสามแตกอ่ะ
หมวกสามแตกคืออะไร
เออหมวกสามเอาไม่อยู่เนี่ยคนมาเรียนพับจีไม่รู้เรื่องหรอก
ผมออกล้างนะกลัวล้างมาหลอด
อ๋อ
เฮ้ยไม่ถึงไกลเกิน
เกือบล้านได้
เจ้าเหรอ
เอาได้อยู่แล้วนะฮะ
ยกได้ยกได้เพราะว่าผมล้างแล้ว
สวย
นกได้ นกได้
ไป
ล้างเขาได้ล้างเขา
ว่าลิโป้นี้เอาดีแล้วตานี้
แม่งเล่นเหมือนบ้านเราแล้วเนี่ย
เล่นเหมือนบ้านเรา
เอ๊ะทาร่า อะไรอะไรอะไร อะไร
โอ้โห
ตายตายนะระวังตายนะฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ยทุบแรงจังวะ เฮ้ย โดนป้อมด้วยเหรอวะเมื่อกี้ป้อมมันยิ่ง ตีนี่ด้วย
อ้าว
คลิปหมดทำไมวะนะเอออะไรวะนะอะไรวะนะ ตีมา
นี่เห็นไหมเห็นพี่โจ solo queue ยัง solo queue ทอย ถ้ามันมีของอ่ะพี่ไม่รอดนะเอาตรงนะถ้ามันของเยอะๆพี่เข้าไป
กดแข็ง
solo queue ไม่ได้นะ
ผมว่าตอนก็ไม่เกินนะ
ผมจะล้มมาลอดให้ดูคอยดูดิ
ได้ป้อมบนนะ ไม่ติดป้อม
ล่างต่อเลยอีกครับ
ไปดิอุ้ยจะตายอยู่เชี่ยเอ้ย
เห็นมาเราก็ปิดป้อม
จะตายแล้วเนาะเมื่อกี้อ่ะ มีคนเก็บงานแล้วนี่
เดี๋ยวรอคลิปก่อนพี่เดี๋ยวผมงัดให้
ต่อเลยต่อเลยบัตเตอร์ไฟรอเลยฮะ
เที่ยมาหลอกมันแรงจังวะ
เอ้ยไม่โดน
โอ้ยสัตว์ ตู้นี่ป้อมมัน <laughs> เอาไปเอาไป หิวไป
เออเออเอออีโทษทีไม่ตายอะครับ
เดี๋ยวมึงถอยมึงไอ้สัตว์
ก็
เฮ้ยถอยมันน่าจะได้กลางนะเนี่ย ถอยได้กลางแน่เลยนั่นว่าแล้ว
ไปกลางเดี๋ยวผมไปตายอยู่ในป้อมมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะ
ได้กลางนั่นว่าแล้ว
ให้มันได้ไป
แล้วโลนะพี่ได้อยู่
ผมไปตายในป้อมมัน
อุ้ยเที่ยมาหลอกไอเวน
นะเดี๋ยวพี่ขึ้นบนฮะ
เฮ้ย มันนี่เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บพี่
โอ้เลือดผมแม่ง เลือดเหลือหลอดเดียว
มาดิครับผมมาดิครับผม
มาหลอกแม่ง แรงเกินไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บตายแล้ว
ผ่านเลยอย่าล่างว่ะ
โอ้ล่างให้ยังไม่แตกล่างยังไม่แตกล่างยังไม่แตก
เจ็บปะวะ บัตเตอร์ไฟได้นะพูดถึงจะ
แตกนะแต่ว่า
บัตเตอร์ไฟเลยนะ นี่บัตเตอร์ไฟโดดคลิปไปนะเนี่ย
โอ้ย
ครับ ที่ใหญ่ครับ
ไป
อ้วกอื้อหือ
บัตรกับยืนมอบไม่ใช่บัตร
โอ้โห โดนอะไรตายวะ
อะไรตาย้
เอ ย
อะไรนะ
ไอ้โชว์ที่โชว์
นิดเดียวนิดเดียว
มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นแมปไม่เห็นแมป
พี่โจเปิด map อะเมื่อกี้พี่โจเปิด
ตาย
map ได้นะ
พี่โจก็จะโดน
มันก็รู้ว่ามันอยู่กลุ่มเลย
โจก็จะโดนเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่
พี่โจก็จะแห้งเหมือนกัน
เออ อันนี้ก็กลัวเหมือนกันนะฮะ
เออ
กลัวทั้งคู่เลย
เลือดนิดเดียวยังไง
ผมได้ป้อมล่างนะ
เลือดเยอะก็จะเข้าไปให้อยู่
เนี่ยอันนี้คันล้อซื้อนะฮะมาดิมาดิ บัตเตอร์ไฟมาดิอี
ลิเตอร์พี่ได้เปล่า
ได้อะไรผมไม่มี damage ออกสายแท้งรวดเลย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวหายไปเกิน
เอานี่เอาอะไรแต่
ตามมันตามมันตามมันตามปัดเอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> มันตามมันตามผม อยู่ในป่าเนี่ย
ผมล้างแล้ว
ผมไปแล้ว โอ้โหเหี้ยมาหลด
เฮ้ย
ไปแล้วกู
อย่าฆ่ากูกูขอร้อง
มึงว่าได้กินกูหรอก
ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า ให้ปัดไปทำแล้วกัน
เกือบครับ
มันดีนะบัส
ไม่ครับผมไม่ครับผมวันนี้ต้องไม่ใช่วันตายของกูวัดกล่าวไว้
โอ้โหแน่นอนจริงๆมันรอด
ไม่ใช่วัน
มันรอด
รอดรอด
พี่โจเอาปะผมกับพี่สองคนเดี๋ยวทำให้
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยว
เอาเด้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 
นี่ นี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่พี่
ไปดิ โหผมยังไปไม่ถึงเลย
ขอแจมด้วยขอแจมด้วย
นี่ นี่
ไม่ได้
ช้าไปพี่โจ โอ้ยได้เสียบนปะแต่ว่าเอ้ย
ช้าดิ ขนาดมันลอยมันยังช้าเลย
รองเท้าสองคู่เลย
มันไม่ได้เดิน
เดี๋ยวไม่นะ
รองเท้า
ของเท้าสองคู่ใช่
เรากะทิ รองเท้ากาทิซีกับรองเท้าเดินเร็วอะ
เออ ไม่ มัน คนว่าอะไรแต่รองเท้าข้างเดียว
ตอนตายแน่นอน
ไม่ใช่อันนี้เรื่องจริงไอเห็นนักแข่งเขาออกกันนะรองเท้าสองคู่
ใช่อะ
เออเรื่องจริง โอ้โหเฮียจะตายพี่
เดี๋ยวแพ้เลยนะ
Elsu อยู่ไหนฝันดีได้นะเมื่อกี้ มาหลอดเกือบแห้งแล้ว
แม่ทอดอยู่ไหนวะ
เออทอนอยู่ไหนฮะ
เฮ้ย มันเล่นด้วยเหรอเกมนี้ก่อน
โอ้ยพี่ก็ว่าไป
ไม่เห็นหน้ามันเลย
มันไล่ผมเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าโดนอะไรอ่ะ ถึงกับมึนเลย
โดน Feel the Sun ไง นี่เอาเฮียนี่ก่อนแล้วกัน
มันกูหอมสดชื่น
เอาเฮียนี่กันเฮียก่อนนี่กัน
หวงแตง
โอ้โหเฮียไม่ตาย
โอ้โหโยกไม่ออกเลยโดนไอ้นี่ โยนไม่ออกเลย โดนสโลว์
ผมมีล้างนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาไม่ต้องกลัวมาหลอดโดดผมมีล้างอยู่
ที่แบบมันไม่ออก ผมกลัวดิ
นี่ กวนนาตยานี่แหละ
หนึ่งดอก
แม่ง กรีดโคตรแรง
สองดอก
เอาเลยไหม
โดดแม่งเลยบัตเตอร์ไฟแรงนะฮะไม่โดด
เกือบ
ไม่โดดตอนไหน
ตาย ไปหมดครับผม โอ้โหโอ้โห
เห็นไหม
เอื้อ โอ้อายเอาใครมาเมนเนี่ย หวัดดีปีใหม่ครับหวัดดีปีใหม่ไทยโอเคครับผมหวัดดีปีใหม่ไทยหวัด
แต่กูขอโทษเพื่อน
โอ้ยมันยิงไวแล้ววะ
ดีอะไรตอนนี้ หวัดดีนู่นมกรานู่นอะไรเนี่ยหวัดดีปีใหม่เลยเหรอ โอเค
เดี๋ยวนี้ปีใหม่แล้วเหรอพี่
เปล่าเขามาเม้นบอกว่าหวัดดีปีใหม่เออ อย่ามีส่วนร่วมเขาอย่ามีส่วนร่วมอย่ามีส่วนร่วม
เฮ้ย
ฝากแชร์ stream ด้วยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูแล้ว
โอ้ยโดนโดนโดน
พี่โจระวังนะพี่โจมาแล้วโอ้มาแล้ว ข้าน้อยมารับแล้ว
อันตีบอก
มาอะไรของมึง หลอกล่อส้นตีน
ไอทาร่า
ข้ามได้เป็นกิโลเลยนะ
เอานี่ไงทอย
เห็นแค่นี้กูข้ามได้
ได้นะ
ทอยอยู่นี่ทอยอยู่นี่
เป็นกิโลเลย กูว่าเอากูอีกแล้วไอ้สัตว์มึงนี่จังเลยเนาะ
เรียบร้อย ได้ล่างนั้นน่ะ
อู้หูใจเย็น
อะไร เลนสักเลนหนึ่งก็ได้นะฮะ
ไม่ต้องกลัวนะผมมีหลัง
เอ้าตายแล้วนะตายแล้วนะ
อะไร อะไรอะไรอะไรของมึง
ตายแล้วนะ
อะไรอะไรไอ้นี่
มีบิดตาย เรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยออกไม่ได้อีกนิดเดียวเอง
ไม่โดนนักทีเลย
พี่โจเอ้ยไม่ใช่ อีกฝันดีครับน้องนี่เป็นไงฝันดีครับน้องเห็นยังเห็นยัง
อุ้ยมันดีครับน้อง
หายหาย
ฮ่า ฮ่าฮ่า
หายไปดิ
นึกก็ไม่ตายกูฝันดีจัดหนึ่งจะได้รู้ตัว เออ
โอเคครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เล่นกันใหม่ วันนี้ตีเต็มเดี๋ยวเขาเก็บดาวก่อนนะผมก็จะอยู่ไม่นานหรอกเหมือนกันอีกสักประมาณ 3-4 ตา รอพร้อมพี่
โอ้
เดี๋ยวตอนเที่ยงคืน ยังอุ้ยพี่
เออว่ะพรุ่ง
โจไว้
นี้ผมเรียนอีก
พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปจ่ายงวดรถเหมือนกันมาต่อได้